สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์นะคะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกันย์ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ Page of Cups Six of Wands The Emperor Page of Pentacles Queen of Wands Nine of Pentacles The Chariot Judgment The Sun ใบสุดท้าย Three of Wands ค่ะสำหรับความรักของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ ในช่วงนี้นะคะ ตัวคุณมีคนแอบส่อง มีคนแอบมองคุณอยู่หรือเปล่านะคะ แอบดูการเคลื่อนไหวของชาวลัคนาราศีกันย์ ด้วยความเป็นห่วง ด้วยความที่เขาอายุน้อยกว่านะคะ ตัวเล็กกว่า ก็เลยไม่กล้าที่จะบอกรัก ไม่กล้าที่จะบอกตรงๆว่าชอบว่ารักนะ แต่ก็ได้แค่แอบมอง แอบส่องผ่านทาง Facebook TikTok ไลน์ ไอ จี นะคะ ประมาณเนี้ย แอบมองแอบส่องคุณอยู่ไม่ไกล ด้วยความเป็นห่วง ด้วยความคิดถึง ด้วยความห่วงใย อยากจะเข้ามาจีบ อยากจะเข้ามาบอกรัก แต่ก็ยังอยู่แค่ภายในใจนะคะ มีแต่ความเป็นห่วง ความคิดถึง ความห่วงใยที่ได้แต่ส่งผ่านทางสายตานะคะ แอบมองคุณอยู่นะ เขาไม่กล้านะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ช่วงนี้คุณดูโดดเด่น คุณดูมีออร่า คุณดูมีความสุขกับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นรังสีรัศมีของความดีนะคะ ความสวย ความหล่อของคุณช่วงนี้มันเจิดจรัส มันเปล่งประกายมากเลยนะคะ มันมีแต่คนชื่นชอบคุณนะคะ คุณเหมือนคุณเป็นดาวเด่นนะ ในช่วงนี้ ที่ผ่านมาอาจจะยุ่งๆ อาจจะเครียดๆหน่อยกับในเรื่องของการทำมาหากิน การทำงานนะคะ เลยไม่ค่อยที่ได้เปิดใจเปิดตัวรับรักใครหรือเปล่านะคะ จนคุณรู้สึกว่าคุณพอและคุณอิ่มและคุณรักตัวเองมากขึ้นและ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ลองเปิดรับลองหาคนใหม่ๆ หรือคนเก่าๆ หรือยังไงก็ได้ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ คนอื่น คนที่คุณรักนะคะ คนที่เขาแอบชอบคุณ เขามองคุณอยู่ เขาเห็นการเปลี่ยนแปลง การพัฒนาที่ดีขึ้นของตัวคุณ คุณดูมีความสุข เพราะฉะนั้นมันเป็นพลังงานดึงดูด สิ่งดีๆ คนดีๆนะคะ พลังงานบวกๆ จะย้อนจะสะท้อนกลับมาหาชาวลัคนาราศีกันในช่วงนี้ คุณดูเหมือนแม่เหล็กนะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกันนะคะ คุณเป็นแม่เหล็ก คุณดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาได้อย่างรวดเร็วนะคะ อืม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งคนที่ คนที่ดี คนที่เจ้าชู้ คนที่ชอบกินชอบเที่ยว คือมันจะเข้ามาในหลายรูปแบบนะคะ เข้ามาในช่วงตอนนี้จนคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันแปลกอะ มันแปลก มันเปลี่ยนไปนะคะ มันรวดเร็วกระทันหันในเรื่องของความรักนะคะ เข้ามาอย่างเร็วมากนะคะ มีหลากหลายบุคคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุเยอะ ตำแหน่งหน้าที่การงานดี ดูเคร่งขรึม ดูนิ่งๆ แต่ก็ยังเข้ามาจีบคุณ อีกคนก็เป็นคนหนุ่มหล่อเท่ smart สาวสวยก็ได้ เป็นนักธุรกิจ เป็นคนที่เดินทางจากแดนไกล เขาตั้งใจเดินทางมาเพื่อที่จะมาจีบ มาเพื่อที่จะมารักคุณตรงๆเลยนะคะ เป็นคนที่เดินทางมาพร้อมความมั่นคง อาจจะนำสิ่งของมีค่านะคะ มาให้กับคุณนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ จนตัวคุณรู้สึกแบบแปลกไปในช่วงนี้ อืม ความรักทำไมดูมัน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปนะคะ มันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ กับคนที่สถานะโสดนะ ดูเหมือนรู้สึก รู้สึกดีขึ้นนะคะ รู้สึกเป็นอิสระ รู้สึกมีความสุขนะคะ รู้สึกว่าเสน่ห์ช่วงเนี้ย มันเหมือนกับว่าเสน่ห์มันทำงานแล้ว เสน่ห์ทำงานและออร่าแล้วนะคะ พุ่งเข้ามา มีแต่คนเข้ามาจีบเป็นตัวเลือกให้คุณได้เลือกเลยนะคะ ตามใจเลย ตามต้องการ ตามหัวใจที่แบบ ตามหัวใจต้องการ สำหรับคนที่ไม่ชัดเจน คบกันเป็นแฟนนะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ บางทีบางคนทุกข์อึดอัดใจนะ เหมือนรู้สึกช่วงนี้ดูรู้สึกโล่ง รู้สึกปลอดโปร่งขึ้นในความทุกข์ในหัวใจที่มัน มันทุกข์อ่ะ มันอึดอัด แล้วเหมือนคุณรู้สึกว่า ตัวคุณลอยขึ้น ตัวคุณเบาขึ้น รู้สึกอิสระขึ้นในความรักในความสัมพันธ์ หรือคนรักของคุณเขาเข้าใจคุณมากขึ้น เขาก็เลยปล่อย เขาไม่บังคับ เขาไม่ เขาไม่เอาความคิดของเขาอะมาใส่ใส่ใส่ให้คุณยอมรับตัวตนเขามากเกินไปก็ได้ คุณก็เลยรู้สึกอิสระขึ้น รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกมีชีวิตเป็นตัวตนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง อยากทำไหน อยากทำอะไรก็ทำ อยากไปเที่ยวก็ไป อยากกินอะไรอาหารที่อร่อยก็กิน เหมือนกับว่า รู้สึกว่าตัวเองเป็น เป็นคนที่มีความคิดขึ้น เป็นคนที่มีอิสระขึ้น ไม่ถูกบังคับ ไม่ถูกครอบงำทางด้านจิตใจหัวใจอีกแล้วนะคะ เป็นความรู้สึกแบบนั้นนะ สำหรับชาวลัคนาราศีกัน ก็เลยยังมองไปข้างหน้าด้วยความหวัง สำหรับคนที่ที่ไม่ชัดเจน มันก็จะเริ่มชัดขึ้น หรือถ้าความรักเหมือนมันมันไปไม่รอดหรือยังไง บางทีคุณก็ยังมองหาอยู่ มองหาโอกาส มองหาสิ่งดีๆ เหมือนเริ่มต้นครั้งใหม่ได้ ได้อย่างเรื่อยๆนะคะ ได้อย่างเรื่อยๆ ไม่ผูกมัด ไม่ยึดติด ก็จะไม่ทุกข์นะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ถ้าเป็นคนโสด ช่วงนี้ รัศมีออร่าของคุณแบบเปล่งประกายมากนะคะ มีแต่คนเข้ามานะ มีแต่คนเข้ามา แล้วคุณเหมือนคุณ คุณรู้สึกมีความสุข คุณรู้สึกอิ่มเอมไปในหัวใจ คุณรู้สึกอิสระ อืม นะคะ ในความรัก ไม่ผูกมัด และอาจจะเจอใครบางคนก็ได้ คนที่ถูกใจ คนที่ใช่ คนที่ตรงสเปค ก็จะเข้ามาในช่วงนี้แหละนะคะ ในช่วงนี้แหละ ในช่วงที่คุณพร้อม ในช่วงที่คุณดูดี ในช่วงเวลาที่คุณมีความสุขให้กับตัวเองนะคะ สิ่งดีๆมันจะดึงดูด พลังงานดีๆมันจะเข้ามาใกล้ๆ ชาวลัคนาราศีกันนะคะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ Four of Cups Two of Swords Eight of Swords อย่าเครียด อย่าเศร้า สิ่งดีๆก็มี บางทีก็ยังมีคนที่เขาเป็นห่วงเป็นใยคุณอยู่นะคะ แต่คุณก็ยังกลับไปมองในเรื่องของคนเก่าๆ ความรู้สึกที่มันผิดหวัง ความรู้สึกที่มันเศร้า ความรู้สึกที่มันเสียใจนะคะ มันจะปิด มันจะบัง เพราะฉะนั้นโอกาสมีคนดีๆ เขาก็คอยดูแลคุณอยู่ ใกล้ๆไม่ไกล อาจจะถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้างนะคะ บางครั้งบางอารมณ์นะแต่อย่าไปจมอยู่กับในเรื่องราวที่มันไม่ดีสำหรับคนที่ไม่ชัดเจน คนที่เคยทำให้คุณทุกข์ ทำให้คุณเสียใจ คุณยังมีคุณค่าในตัวคุณนะคะ ให้เห็นคุณค่าตัวเองนะ อย่าไปฟังเสียง อย่าไปฟังเสียงคำพูดสิ่งอะไรไม่ดีจากคนรอบตัวนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งที่มันติดลบ ที่มันคอยขัดแข้งขัดขาในความรักที่ทำให้คุณเดินไม่สะดวก ความรักของคุณไปต่อไม่ได้นะคะ ลังเลยังปิดตายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ จะเลือกใคร จะคบใคร ก็ไม่ต้องเลือก ก็คบกันไปทั้งหมดนั่นแหละ จะมีกี่คนก็ ก็ ก็ช่าง แต่ไม่ต้องไปชัดเจนกับใคร ก็คือต้องศึกษา ต้องดูใจกันไปก่อนนะคะ ถ้ายังตัดสินใจยังเลือกไม่ได้ ก็ไม่ต้องเลือก ก็คบกันไปเลยนะคะ คบคบกันไป แล้วจะรู้เองนะคะ ว่าคนไหนใช่ คนไหนดี คนไหนจริงใจกับเราสุดๆ คุณจะรับรู้ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละ นี่ไง ไพ่ก็ยังบอกอยู่ คุณจะรับรู้ คุณจะเข้าใจคุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ไม่ต้องไปฟัน ไม่ต้องไปรักใครแบบเลือกไปเลยว่าจะคบคนนี้ ไม่ต้องคบกันได้หมดได้ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าคุณจะรู้เองว่าจริงๆแล้วใครคนไหนที่ใช่ คนไหนที่ ที่อยู่ด้วยแล้วคุณสบายใจ ที่เขา ที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ เป็นความรักที่จริงใจ ไม่ใช่ว่าเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือสิ่งตอบแทนใดๆจากตัวคุณนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ คนรักของคุณเขาคิดกับคุณยังไง ขอดูความรู้สึกคนรักให้นะ The Hangman บางทีเขาก็เครียด เขาก็เหนื่อย เขาก็เศร้านะ เขาก็ เขามีเรื่องราวชีวิตของเขาที่มันผ่านมา แต่ลึกๆเขาก็ยังหวัง หวังว่าชาวลัคนาราศีกันย์จะ จะเลือกเขา จะคบเขา จะพูดคุยกับเขา หวังโอกาส หวัง เขาก็ยังมีความหวัง รอ รอโอกาส รอการตอบรับ จากชาวลัคนาราศีกันอยู่ก็ได้นะคะ เขาดูแล้วเขาคิดว่าคุณน่ะมั่นคงขึ้น คุณหนักแน่นขึ้น คุณเด็ดเดี่ยวขึ้นนะ ในความรู้สึก เหมือนกับชาวลัคนาราศีกัน คุณ คุณจะตัดสินใจได้เด็ดเดี่ยวขึ้นในช่วงนี้แล้วคุณหนักแน่น หัวใจของคุณไม่เอ็นเอียงแล้วนะคะ คุณมีความจริงนะคะ มีความจริงที่มันชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนชัดเจนน่ะ อืม เป็นคนชัดเจนแล้วก็เด็ดเดี่ยวขึ้น เขาก็เลยกลัว เขาก็เลยเกรงใจในการตัดสินใจของชาวลัคนาราศีกันอยู่ในช่วงนี้ แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะดูดี ดูออร่า ดู perfect ในช่วงนี้ คนเข้ามาจีบคุณเยอะ หนึ่งในนั้นก็คือตัวเขานี่เองนะคะ คนรักของคุณเขาเป็นใครกัน คนรักของชาวลัคนาราศีกันเป็นใคร Seven of Wands Page of Wands Two of Swords ราศีเมษสิงห์ธนู คนนี้ก็ดูดีนะนะคะ ดูสวยดูหล่อ เขาก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันนะคะ เขาก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกัน และเขาก็ยังเลือกอยู่นะคะ ยังไม่ตัดสินใจที่จะคบใครแน่นอนนะ เมษสิงห์ธนู เหมือนเขาก็ใช้ออร่าใช้ความรูปหล่อความสวยของเขาอยู่นะคะ เขาหว่านเสน่ห์อยู่ เมษสิงห์ธนูนะคะ เขาอาจจะอายุน้อยมากกว่าคุณก็ได้ ดูเป็นคนที่ยังรักอิสระอยู่นะคะ ไม่ชอบการผูกมัด ถ้ามีแฟนมีใครก็ต้องแบบตามใจก็ต้องเข้าเข้าใจเขาอะ อืมนะคะ อีกคนเป็นชาวกรกฎ เอ้ย ขอโทษค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ เมถุนตุลกุม คนนี้ก็ยังลังเล ยังตัดสินใจอยู่ ยังเลือกไม่ได้เหมือนกันนะคะ หรือเขามีตัวสำรอง มีตัวเลือกนะคะ อืม เขาก็ไม่ชัดเจน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน แล้วก็ไม่เลือกด้วยนะคะ ก็คบคบกันไปนะคะ สำหรับความรักของชาวลัคนาราศีกันนะคะ สู้ๆต่อไปนะ ทุกความสัมพันธ์นะคะ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ